เด็กหญิงสุธางรัตน์โสมมูล เด็กชายวิชยุทธไผ่สุรัตน์ เด็กชายสุขชาธรรม เซียวสิริถาวร เด็กหญิงจิรารัตน์บุญพาสุข เด็กหญิงธนัชพรจันเกษร เด็กหญิงธัญชาติเทียมแสน เด็กชายกฤตพงศ์กิจชัยพร เด็กหญิงจิตดาภาจิรัตติติการ เด็กหญิงนภศรยตะโคตเด็กหญิงพิมพิสากิจจากอรพิน เด็กหญิงสันฤทัยสรสิทธิ์รุ่งสกุล เด็กชายบุญยะบุญยโยธิน เด็กหญิงจุธารัตน์ทองประสาท เด็กหญิงพิทยาดาราแก้ว เด็กหญิงธนัญญาจันทรังสิกุล เด็กหญิงปิยธิดาคุณากรประทีป เด็กชายอัศนีชินสว่างวัฒนกูล เด็กหญิงผานิชกลางโยธี เด็กหญิงณัฐรดารัฐานาวิน เด็กหญิงภาวินี อุยวัฒนาชัย เด็กหญิงภาวิดารัตนบำรุง เด็กชายชนสิทธิ์อัครทิติโรธ เด็กชายธนาธรคุ้มเจริญ เด็กหญิงจิรัชยาสุธิรอด เด็กหญิงณัชยาหลังสำเริง เด็กหญิงวิชุลดาศิลปวิลาวัน เด็กชายศิลโมกปัญญา เด็กชายสุทธิพงศ์สุทธิวัฒน์ เด็กหญิงดวงกมล